จ้องกล้องดีจังเลย
ชอบไหม
พี่ช่างสางขนเอาขนที่เป็นสังกะตังออกจากตัวน้องแล้วนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวให้ครับ ทรงหมีเท็ดดี้ทรงกลมนะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ เรายกหางน้องขึ้นนะครับ แล้วค่อยๆบีบไล่ ถ้าน้องอ้วนๆหน่อยนะ เราจะอาจจะต้องจกเข้าไปในก้นน้องหน่อยนะ จกรอบๆก้นนะ ไม่ ไม่ใช่ข้างในก้นนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆบีบเอาสารคัดหลั่งนะฮะ เห็นไหม ที่มีสีขาวที่ไหลออกมาละ มันจะเป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะครับ เราบีบให้ทุกครั้ง เพื่อที่จะลดกลิ่นคาว ไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ที่ไหลออกมา หลังจากเราอาบน้ำให้น้องนะครับ เช็ดตัวมันหมาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราเจอก้อนขนสังกะตังแบบนี้นะ นะครับ เราก็จะใช้ตัวช่วยนะครับ วาล์วสเปรย์ในการขจัดขนสังกะตังนะครับ แบบนี้เราจะสเปรย์นะครับ ให้ทั่วตัว แล้วก็เน้นจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังติดแน่นนะครับ อืม น้องมาอาบน้ำตัดขนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาขนหลุดร่วงขนพันกันตรงช่วงสะโพกเนี่ย พี่ช่างประเมินแล้วเป็นยังไง <laughs> สางได้ไหม
ก็พอได้เดี๋ยวตัดถ้าน้องยอมให้สางก็
โอเค อืม
จะสางให้แต่ว่าเจ้าของตัดมาแล้วไง
จะมีบางจุดที่เจ้าของตัดมาแล้วนะครับ
มัน มันก็สั้นไง
ก็ถ้าอยากได้ทรงตามที่อะไรล่ะ ตามที่ต้องการเลยเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตัดขนน้องนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ย ถ้าตัดแล้วอาจจะแหว่งหรือว่าบางจุด ตัดแล้วโดนหนังน้องก็ทำให้น้องเจ็บตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเข้าร้านให้พี่ช่างดูแลให้จะดีที่สุดนะ เพราะว่าถ้าเกิดขนเป็นก้อนสังกะตังแล้วใช้กรรไกรตัดหรือว่าหนีบเองเนี่ย บางทีมันเข้าหนังของน้องนะ จะต้องระมัดระวังนะครับ อันนี้น้องจะมีก้อนขนสังกะตังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว พี่ช่างประเมินดูแล้วว่าน่าจะพอสางได้นะครับ ก็จะสางให้แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ เจ้าของอะไรอยากได้เป็นทรงขนสั้นแต่ไม่เอาติดหนังไม่เอาเกรียนนะครับ ก็คือให้เราสางขนก่อนนะ แล้วก็ตัดด้วยกรรไกรทั้งตัว เป็นทรงเท็ดดี้สั้น เท็ดดี้สั้น หรือว่าทรงบูยาว <laughs> เป็นความก้ำกึ่งนะครับ ระหว่างทรงเท็ดดี้กับทรงบู เท็ดดี้ก็จะเป็นทรงขนยาวกลมๆนะครับ ส่วนทรงบูก็จะเป็นทรงขนสั้นนะครับ ก็คือจะเป็นเท็ดดี้สั้นหรือว่าบูยาวนะครับ ก็จะเป็นอยู่กึ่งกลางระหว่างสองทรงนี้นะ พี่ช่างจะสางขนให้ <laughs> นะเป็นทรงขนสั้นเนี่ย พี่ช่างก็จะ สางขนเอาขนที่เป็นสังกะตังออกให้ก่อนนะครับ ข้อดีของทรงขนสั้นก็คือลดการหลุดร่วงของเส้นขน ขนที่หลุดร่วงนั้นไม่ชอบที่จะไปติดเสื้อผ้าฟุ้งกระจายนะครับ เข้าไปในระบบทำความเย็น เข้าไปในช่องแอร์ทำให้แอร์อุดตันนะ การตัดขนสั้นก็จะแก้ปัญหาจุดนี้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ทรงขนสั้นยังลดปัญหาการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆด้วยนะครับ แต่ที่น้องหอบเนี่ยไม่ใช่ว่าอากาศร้อนนะ เป็นเพราะว่าน้องตื่นเต้นนะครับ มาเข้าร้านเปลี่ยนจากที่บ้านมาร้านก็เลยตื่นเต้น ทรงขนสั้นยังดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยครับ ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะ ช่วงอาบน้ำนะครับพี่ช่างจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องอยู่แล้วนะ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน ช่วยลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรติดต่อเราเข้ามาได้ด้วยนะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะดื้อดิ้นดูกัดสะบัดแหว่งวีนพี่ช่างรับหมดนะครับ มีบริการรับส่งถึงบ้านด้วย มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรหรือมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ พี่ช่างจะขึ้นส่งมาด้วยกรรไกรนะครับ จากนั้นก็จะพาน้องไปอาบน้ำแช่แชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ อาบน้ำให้สะอาดให้หอมๆเลย เป่าขนให้แห้ง แล้วก็กลับมาสางขนตัดขนด้วยกรรไกร นะครับ ให้เป็นเข้าทรงได้มากที่สุดนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าพี่ช่างลูกตาลตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ การใช้กรรไกรตัดขนให้กับน้องหมาน้องแมวนะ จะต้องให้น้องนิ่งนะครับ เพราะว่ากรรไกรมีความแหลมคม ถ้าเรา จับน้องแล้วน้องไม่นิ่งเนี่ย จะทำให้ น้องสะบัดโดนคมมีดคมกรรไกรที่พี่ช่างใช้ได้นะ ก็กลัวว่าน้องจะได้รับอันตรายนะครับ แล้วก็ต้องไม่ให้น้องหงุดหงิดด้วยนะ ถ้าน้องหงุดหงิดหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ย น้องอาจจะ งับมือพี่ช่างได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ
ไปนู่น
ไปอาบน้ำกัน น่ารักไหม อันนี้พี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขึ้นทรงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำเป่าขนให้แห้ง แล้วก็กลับมาแปรงขนกันอีกรอบหนึ่ง ตัดขนเข้าทรง ให้เป็นทรงกลมเนียนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ไปอาบน้ำกันก่อน ไป หลังจากพี่ช่างสางขนแล้วก็ตัดขนขึ้นทรงไว้ด้วยกรรไกรนะครับ แล้วก็จะพาน้องมาอาบน้ำกัน ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการ ปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องหมาน้องแมวได้ด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวเลย ก่อนใช้แชมพูไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับ เราควรที่จะผสมน้ำก่อนใช้เพื่อที่จะ ไม่ให้ เกิดการตกค้างที่ผิวหนังของน้องนะครับ จะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ ไม่เกิดเป็นการแพ้แชมพูนั่นเองนะครับ เพราะว่าอาการแพ้แชมพูก็คือ มีแชมพูตกค้างที่ผิวหนังของน้องแล้วก็ล้างออกไม่หมดนะ เวลาที่ใช้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เราจะ ผสมน้ำก่อนใช้เนี่ยจะลดปัญหาเรื่องการตกค้างของแชมพูได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นน้องหมากันนะครับ เวลาที่เราอาบน้ำให้เราก็ควรจะบีบต่อมเหม็นให้น้องด้วยนะ เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นอยู่ตรงไหน ต่อมเหม็นอยู่ตรงก้นของน้องนะครับนะ อืมนะ บีบต่อมเหม็นกันนะครับ วิธีการบีบต่อมเหม็นก็จะ ยกหางน้องขึ้นนะครับ นี่ เดี๋ยววางกล้องให้เสถียรก่อนนะแป๊บนึงวางกล้องให้นิ่งก่อนโอเคครับ นี่นะฮะเรายกหางน้องขึ้นนะครับแล้วค่อยๆบีบไล่ถ้าน้องอ้วนๆหน่อยนะเราจะอาจจะต้องจกเข้าไปในก้นน้องหน่อยนะจกรอบๆก้นนะไม่ไม่ใช่ข้างในก้นนะครับ แบบนี้นะแล้วก็ค่อยๆบีบเอาสารคัดหลั่งนะฮะเห็นไหมที่มีสีขาวที่ไหลออกมาละ มันจะเป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะครับเราบีบให้ทุกครั้งเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวไม่ให้มีกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ นี่เห็นไหม <laughs> เยอะเลย ใจเย็นลูกใจเย็นนี่นะที่ไหลออกมา นิดเดียวลูกนิดเดียว อืมนี่ฮะ เราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะเพื่อที่จะอาบน้ำครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดหูให้น้องด้วยนะ เราจะเช็ดหูให้กับน้องด้วยนะครับเวลาที่น้องอาบน้ำเนี่ยเราก็จะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องด้วยนะ แล้วก็ควรหมั่นเช็ดหูให้น้องเพื่อที่จะกำจัดพวกคราบสกปรกในช่องหูของน้องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมเนี่ยเห็นไหมครับ ขี้หูจะอยู่ในช่องหูของน้องแบบนี้เราจะชุบด้วยน้ำยาเช็ดหูนะครับแล้วก็เช็ดทำความสะอาดรอบๆหูก่อนนะเพื่อที่จะไม่ให้สิ่งสกปรกจากภายนอกนะเข้าไปในช่องหูของน้องนะครับเช็ดภายนอกให้สะอาดก่อนแล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูนะครับ ก่อนที่จะเช็ดเข้าไปในช่องหูเราจะเปลี่ยนสำลีก้อนใหม่ก่อนนะ นี่นะฮะ เช็ดภายนอกสะอาดแล้วก็เปลี่ยนสำลีครับ แล้วค่อยเช็ดเข้าไปในช่องหูอีกทีนึง นิดเดียวเลย ค่อยๆเช็ดนะครับ ไม่ต้องแหย่ลึกจนเกินไปเดี๋ยวน้องจะเจ็บในช่องหูนะ นี่นะ แล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสะอาดนะ เห็นไหมครับ มันจะมีขี้หูสะสมอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราจะเช็ดให้สะอาดแล้วก็พาน้องไปเป่าขนกันครับ ชื่นใจไหมครับ อาบน้ำแล้วชื่นใจไหมครับ หืม ไปเป่าขนกัน หลังจากเราอาบน้ำให้น้องนะครับ เช็ดตัวมันหมาดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราเจอก้อนขนสังกะตังแบบนี้นะ นะครับ เราก็จะใช้ตัวช่วยนะครับ วาล์วสเปรย์ในการขจัดขนสังกะตังนะครับ แบบนี้เราจะสเปรย์นะครับให้ทั่วตัว แล้วก็เน้นจุดที่เป็นก้อนขนสังกะตังติดแน่นนะครับ เพื่อที่จะขจัดก้อนขนสังกะตังนะครับ เราใช้วาล์วสเปรย์นะครับ ฉีดพ่นเสร็จแล้วเราก็ช่วยนวดนะครับ ให้สเปรย์ซึมซับเข้าสู่ทั่วๆตัว ทั่วๆขนได้ดีแล้วเราก็ทำการเป่าขนน้องได้เลยครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างลูกตาลจากร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน สวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ ตัดขนด้วยกรรไกรให้กับน้องปอมนะครับ อ้วนๆกลมๆน่ารักแบบนี้เลยนะ <laughs> จ้องกล้องดีจังเลย พี่ช่างสางขนเอาขนที่เป็นสังกะตังออกจากตัวน้องแล้วนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวให้ครับ ทรงหมีเท็ดดี้ทรงกลมนะครับ แบบนี้ใครอยากเลี้ยงสุนัขหรือแมวขนยาวนะครับ ควรจะหมั่นแปรงขนให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เป็นการกระตุ้นการผลัดขนนะครับ ดึงเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวน้องนะ ไม่งั้นมันจะสะสมกลายเป็นชั้นขนสังกะตังติดแน่นแล้วจะแก้ไขยากนะครับ ถ้ามีสังกะตังนะครับ ก็ให้รีบพาเข้าร้านกรูมมิ่งก็ได้ครับ พี่ช่างจะได้สางขนให้นะครับ เพื่อไม่ให้ชั้นขนสังกะตังนะสร้างปัญหานะ เพราะบางทีมันจะเก็บสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคัน เกิดกลิ่นอับนะครับ แล้วก็สะสมความร้อนในร่างกายด้วย นี่พี่ช่างสางขนให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่นะฮะ ก่อนที่เราจะ ตัดขน ละเอียดนะ เราต้องสางขนให้น้องก่อน อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเบงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ตรงก้นอาจจะดูแหว่งนิดนึง เพราะว่าโดนเจ้าของตัดมาก่อนหน้านี้นะ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นก้อนขนสังกะตังใหญ่แหละ แล้วว่ามีอึติดก้นนะ เจ้าของก็เลยตัดมาก่อนแล้ว โอเค พี่ช่างแก้ทรงให้แล้วนะครับ ตรงบริเวณหลังนะ ตรงบริเวณก้น
ลูก หันมาทางนี้หน่อยเร็ว
โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ กลับบ้านได้
เดินเท้าดี